พี่ชายสวัสดีครับผมอ่านะ Jumboh Guitar Fire ครับผมนะก็ set up ให้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะอ่ะโอเคนะครับตั้งแต่แบงค์ที่ แปด เลยครับลูกพี่นะแปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเสียง clean เสียง clean chorus นะครับเสียงแตกแล้วก็เสียงโซโล่นะครับอ่าแล้วก็ไล่ไปเก้านะครับก็เป็นแบบว่าเพลงไวๆอะไรอย่างนี้นะครับสิบนะครับก็เป็นแบบว่า ลองเล่นดูเลยนะครับผม set up ให้หลายแบบหลายเสียงหลายสไตล์สิบเอ็ดนะครับก็เป็นแตกของแอม Line Six โดยตรงเลยนะครับนะก็ใช้เป็นนี่นะครับนี่เลยครับ Line Six ตัวนี้นะครับอ่านี่ครับรับรองครับผมนะ set up ไว้อ่าเขาเรียกว่าเผื่อนะครับเผื่อหลายๆอย่างนะครับนะจะได้ใช้งานแบบกว้างๆนะครับนะวันนี้ set up กับเจ้า Fender แล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับผมนะทางด้านหน้าตู้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าผมจะเน้นเสียงกลางหน่อยให้มันพุ่งๆหน่อยนะครับจะแต่ว่าถ้าแหลมเนี่ยนะครับลองดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันแหลมน้อยไปนะครับก็เร่งขึ้นได้นะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่ามันแหลมมันแหลมแบบมันขุ่นไปหน่อยก็เพิ่มความสว่างของแหลมได้อย่างเงี้ยครับอ่าผมจะตั้งไว้เผื่อถ้าเบสนะครับก็อยู่ประมาณกลางๆอย่างนี้นะครับ gain ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันอื่นไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับผมปิดหมดเลยนะครับ อ่าเนี่ยในอันนี้ปิดนะครับแต่ว่าอันนี้ของพี่เขามันอาจจะ เป็นแบบนี้มา <laughs> อาจจะไม่ตรงนะครับอ่ะโอเคอันอื่นปิด F ฟง Effect เนี่ยผมปิดหมดเลยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอ่าทางด้านของ master นะครับแค่นั้นเองครับ นะครับอ่าอันนี้ก็ทำอะไรบ้างขัดให้ใหม่เลยนะครับจะจะสังเกตดูนะมันจะสะอาดเงาเลยนะครับก็คือจะมาด้วยอาการตัวเนี้ยสกปรกนะครับ ถ้าไปเจอช่างนะครับแน่นอนครับผมนะ เขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วตัวนี้นะครับเขาคงไม่ไม่ถอดทำความสะอาดหรอกนะครับเพราะว่า เขาเปลี่ยนดีกว่าเขามีอะไรแต่ว่าของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรตรงนั้นก็คือใช้การทำความสะอาดให้นะครับก็ถือว่าปกติเลย นะครับถือว่าปกติไม่ต้องไม่ต้องแบบเสียตังค์แพงเลยนะครับ นะฮะคิดแค่ค่าขนมพอนิดนิดหน่อยหน่อยพอ <laughs> นะครับอ่าส่วนกีตาร์นะครับกีตาร์ก็ตอนแรกเนี่ยมาด้วยการหย่องเนี่ยนะครับโอ้โหโด่งขึ้นไปนะอันนี้พี่ชายเขาเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่ชายเขาเพิ่ง set up มา <laughs> นะครับอ่าผมก็เลยจัดให้เลยแล้วกันนะครับนะเล่นแบบสบายมือนะกันนะครับ นะปิกองปิกอัพก็ set up ให้สายนะครับบอกได้เลยว่า เขาเรียกว่าเล่นสบายมือดีกว่าไม่เตี้ยเกินไปไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปด้วยนะครับคือถือว่าเล่นได้แบบว่าคือเล่นได้มันมืออ่ะดูนะครับเวลาจับนี่นะครับ นะครับเนี่ยเวลาจับนี่กดแค่นิดเดียวเห็นไหมกดนิดเดียว นะครับอ่าประมาณนี้นะกันนะครับนะขออนุญาตวางวางช่วยช่วยกินข้าวนิดหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตไม่เปื้อนแน่นอนครับ <laughs> เพราะว่าโอ้โหงานเพียบเลยนี่เห็นไหมครับกองอยู่ตรงนี้เพียบตรงนี้อีกนะครับคือไม่มีเวลากินข้าวเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะโอเคใครที่จะส่งมา set up ก็ไว้วางใจได้เลยครับผมนะของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าเราขัดสีฉวีวรรณให้ใหม่แล้วก็ set up ให้ใหม่เลยนะครับใครที่อยู่กทมนะครับคูคตนะครับเขาเรียกแถวลำลูกกานี่เองนะครับก็ดูในแผนที่เดี๋ยวผมจะลงแผนที่ไว้ด้วยก็มาตามหมุดหรือส่งมาแบบนี้หรือว่ามาเจอกับผมตัวเป็นๆแบบนี้ได้เลยนะครับก็มาส่งที่บ้านแล้วก็ ช่วงนี้อาจจะเป็นเป็นวันสองวันมารับก็ได้แต่ว่านี้อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วจริงๆแล้วพี่ชายก็มารับได้เลยก็ได้นะครับอ่านี่นะครับมีหลายๆคนอ่าอันนู้นน้องชายเพิ่งส่งมาเมื่อกี้อันนี้พี่ชายเพิ่งส่งมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวนู่นอันนู้นก็ส่งมาอันนี้โอ้โหเรียกได้เลยว่าเพียบจริงๆนะครับต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับวันนี้งานเพียบจริงๆนะครับนะต้องขอบคุณที่ไว้วางใจแล้วก็ชื่นชอบในผลงานนะครับของผมเนาะอ่าต้องกราบขอบคุณพี่ๆน้องๆกันด้วยเลยกันนะครับที่ ชื่นชอบแล้วกันนะครับขอบคุณท่านที่กดไลค์กดหัวใจกดแชร์กดอะไรต่างๆขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับก็มีอะไรก็เข้ามากันได้เลยนะครับนะ set up กีตรงกีตาร์ set up เอฟเฟกนะครับนะ set up นะครับไม่ใช่ set up ให้สวยงาม set up เพื่อให้คุณเอาไปใช้งานได้อย่างมืออาชีพเรียกแบบนี้ดีกว่านะครับอ่าเราไม่ได้แบบว่าอุ้ยจะต้องแบบว่า สวยงามแบบโอ้โหตรงกันเป๊ะเลยอะไรเป๊ะเลยนะครับขนาดนั้นนะครับคือเรียกได้เลยว่า เอาไปใช้แบบมืออาชีพได้เลยดีกว่านะครับอ่า ครับการ set up ของเราไม่ใช่แบบว่าเอ้ยแค่วัดเอ่อเขาเรียกว่าตัว filler แล้วมันจะเอ่อ โอเค นะโอเคในระดับหนึ่งแต่ของเราเนี่ยเรียกได้เลยว่าตั้งแต่ fret ที่หนึ่งครับยัน fret สุดท้ายนะครับเอาให้โน้ตออกใสๆเอาให้เสียงออกเคลียร์ๆโดยการบวกการ set up กีตาร์และก็การปรับเอฟเฟกต์ของผมนี่ครับวันนี้พี่ชายส่งมาทั้งตู้เลยนะครับทั้งหน้าตู้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ เอาให้ออกแบบเคลียร์ๆชัดๆตามสไตล์ของ Jumboh Guitar Fire เลยนะครับนะมาแบบนี้ได้เลยนะครับยินดีมากๆนะครับยินดีมากๆเลยนะครับนี่มากันจนไม่มีเวลากินข้าวคิดดูแล้วกัน นะครับเยอะมากจริงๆวันนี้ประมาณ หกเจ็ด คิวได้เลยนะครับเยอะจริงๆอ่ะต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนนี่เห็นไหมอันนี้ยังกองอยู่อย่างนี้เลย <laughs> นะครับนะเยอะมากๆจริงๆนะครับอ่ะโอเคนะครับผมนะก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับนะเพราะว่าก็เซตตั้งแต่แปดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหห้า สี่ ยี่สิบ เสียงนะครับ โอ้โห ยี่สิบ เสียงนี่ก็ เรียกว่าใช้กันแทบจะไม่หมดนะครับนะ วิธีการเอาไป save นะครับ สมมุติว่าอยากจะแก้ไขนะครับ แล้วให้ preset ของผมอยู่ก็คือจะอันนี้จะเป็น preset ของผมก็คือ save แล้วก็เอาไปไว้แบงค์ใหม่นะครับ preset ของผมก็จะยังอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า save ทับ preset ผมเลยเนี่ย preset ของผมก็จะหายไปนะครับอ่านี่การวิธีการ save นะครับอ่าต้องแนะนำแบบนี้เพราะว่ามีพี่ๆหลายๆคนนะครับพอผม save ให้ปุ๊บปรากฏแก้ไขลืม กด save ทับไปเลย น้องจัมโบ้เสียงเก่าหายอ้าวแน่นอนครับหายครับ <laughs> หายแน่นอนครับผมนะเพราะว่าไป save ทับ หรือไม่ก็ Line ซิกเขาก็จะมีการเปลี่ยน U ได้เขาเรียกว่า อะไรนะ อ่าเปลี่ยน user อ่านะครับเปลี่ยน user เปลี่ยนยังไงลืมไปแล้ว <laughs> นะครับมันจะมีบอกนะครับโอ้โหลืมเลยกด เพลินจัดนะครับอ่านี่ใช้โหมดอะไร ใช้โหมดอ่า Studio Direct นะครับ อ่าทำไมเอ้ยทำไมต่อหน้าตู้แล้วใช้โหมด Studio Direct ได้อ่ะใช้ได้ครับผมนะอยู่ที่การปรับ อี คิว ครับไม่เกี่ยวครับ คือจริงๆแล้วถามว่าผมปรับได้หมดทุกรูปแบบไหมเนี่ยผมปรับได้หมดนะครับนะคุณจะเอาอ่าอะไรมาก็ได้ แต่ว่าผมจะปรับ อี คิว ในรูปแบบใหม่ ครับนะไม่ว่าจะเป็น Combo Front นะครับหรือเป็น Combo Power Stack Front นะครับนะ Power อะไรพวกเนี้ยคือเราทำได้หมดนะครับนะเอาหมุนไปไปเอาไปไปแล้วโอเคนะครับเราทำได้หมดแต่ที่ตั้งอันนี้นะครับก็เพราะว่าเสียงเนี่ยมันค่อนข้างจะ อันนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัว แต่ถ้าถามผมเนี่ย Studio Direct เนี่ยมันออกแบบเต็มๆนะ อ่า คือมันคือเวลาเราเอาไว้ออกแบบซาวหรือว่าเอ้ยไม่เอาไว้ออกอะ เอ็กซ์ แอล อาร์ อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ คือเราจะไม่แทบจะไม่ต้องไปปรับอะไรมันอะ อี คิว อะเวลามันออกมิกเซอร์นะอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะเออแทบใช้คำว่าแทบจะนะเออเดี๋ยวบางท่านบางท่านจะดราม่ากันโอ้โหจะต้องไม่ต้องปรับอะไรเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับใช้คำว่าแทบจะดีกว่า ผมปรับแต่ง อี คิว นิดหน่อยแค่นั้นเองอะดู อี คิว ที่ผมแต่งเนี่ยครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยนะ ผมใส่แค่นี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดู อี คิว ที่ผมปรับแต่ง อันนี้ อันนี้คือเสียง clean นะครับนะครับนะก็กลางๆนะครับนะ คือกลางกลางๆหมายความว่าอะไรคือเราต้อง set up กีตาร์เนี่ยให้มันดีก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับกีตาร์เสียง clean เนี่ยจากหน้าแอมเนี่ยอะสมมุติหน้าแอมแบบนี้ครับ คือต้องเอาให้ได้ก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าเสียง clean เราจะชอบแบบไหนก่อน หลังจากนั้นเราค่อยมาแต่งเสียงแตกต่อนะครับ มีน้องๆบางคนนะครับนะ set up เสียงแตกเลยเสียงเสียง clean ยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเสียง clean ยังไม่ประทับใจ พอคุณไปแต่งเสียง clean จีอ้าวไปแล้วเสียงแตกก็ต้องปรับใหม่อีกเอาปรับกันอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นไม่เสร็จสักทีถูกไหมอ่าทางที่ดีนะครับน้องๆมือใหม่เริ่มจากเสียง clean ก่อนนะครับเสียง clean ให้ได้ก่อน clean จากหน้าตู้เรานี่แหละนะครับให้ได้ก่อนนะครับหรือคุณจะใส่หูฟังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นะนะนะแม้กระทั่ง clean เปล่าๆเนี่ย เห็นไหมเสียง clean เปล่าๆจากกีตาร์เนี่ย มันต้องได้ก่อนด้วยนะ โอ้โห อันนี้ลึกซึ้งเลยนะครับ มันตั้งยังไงของมันวะ <laughs> เสียง clean เปล่าๆต้องได้ คือ ไม่รู้เดี๋ยวผมมีค่อนข้างจะผ่านกีตาร์มาหลายตัว แล้วก็ค่อนข้างจะมี sense ในเรื่องของพวกนี้ก็คือแบบว่า เนี่ยถ้ามันดีดแล้วมันแบบมันใสแล้วมันนุ่มนวลมันกังวานอย่างเงี้ย อันนี้คือสายหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันใสมันนุ่มนวลมันดังกังวานเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คือมัน มันบอกยากเอาจริงๆ จะหาว่าผมมโนก็เหอะแต่ผมมี sense ในเรื่องของพวกนี้คือผมรู้เลยว่า ถ้าจะทำให้มันดีมันต้อง set up แบบไหนนะสปงสปริงต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ อ่าควรจะแบบว่า ตั้งอย่างไงแล้วก็หย่องเนี่ยควรจะตั้งประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านี่ผมให้ดูนิดนึงนะ ผมก็ตั้งต่ำเท่าที่มันจะต่ำได้แล้วกันนะครับเพื่อให้แบบว่าเล่นสบายๆอะไรอย่างงี้นะเออประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะต้องโอ้โห set up อีกเพียบเลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ถ่ายรีวิวให้กับพี่ชายได้ดูนะครับอ่ะโอเคใครจะส่งมา set up ก็ได้เลยซื้อขายแลกเปลี่ยนแลกเทิร์นได้หมดจัดไปขอบคุณมากครับ